สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่รบุนะคะวันนี้พี่รบุญมีเคสเกี่ยวกับอ่าไตระยะ4ค่ะโอ้เป็นไตเสื่อมระยะ4ี่ะคะแล้วก็เป็นพาอยู่ที่ USA อายุอยู่ที่ประมาณ67 67เอ๋อคือเป็นพาอยู่ในวัดไทยใช่ใช่อ๋อที่อเมริกาเลยอเมริกาแล้วก็ท่านท่านคืออ่าโทรมาโทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอาจจะหมอจะให้ไปวางเส้น เราก็เลยแบบว่าไปไปตรวจแล้วเนี่ยค่าของเสียสูงไหมนะคะ<ส>เขาก็บอกว่าสูงมากนะคะเพราะว่าค่าบันของเขานะคะอยู่ที่80ดสิบ ค่า BUN BUN นะครับจากที่คุณปกติคนทั่วไปควบคุมอยู่ไม่เกินไม่เกิน20ค่ะแล้วก็ค่า c r e a t i ินเนี่ยอยู่ที่4.2 4.2สูงมากสูงมากๆกนะคะแล้วก็น่าจะเป็นไตระยะ5ก็คือควนาเลนคือค่าไตก็ยอยู่ที่6.4 6.4แล้วนี้เราก็เลยถามว่าตอนนี้ท่านหายใจแบบเป็นยังไงนอนราบได้ไหมแล้วก็ขี่หรือว่าขับถ่ายเนี่ยปกติหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าไม่ปกติเพราะว่าสองสามวันน่ะท่านจะถ่ายครั้งหนึง่งแล้วก็หายใจไม่ค่อยสะด,ดวกหายใจไม่ค่อยสะด,ดวแล้วก็มีอาการบวมแล้วก็ค<ล>ั้มนะคะคือแบบ<ล>เริ่มค<ด>ั้มแล้วก็ไปหาคลินิกี้โรงพยาบาลที่อ,อเมริกาหมอก็นัมดมางเส้นแต่ท่านไม่อยากไม่อยากแบบว่าปอกไตค่าก็เลยสั่งไปทั้งหมดออกหมดกกล่องหกกล่องมีอะไรก็คือมีอูมิสี แล้วก็มีฮาร2 2> ์ดสองนะ,ะที่ที่แนะนําไว้ก็คือเป็นชุดใหญ่แล้วเป็นชุดมีสองฮาร์ดหนึ่งที่ทานต่อวัน<ช>แต่ว่า<ช>ท่านซื้อไปไทานเนี่ยสองเดือนติดใช่ค่ะแล้วก็<ช>เดือนแรกที่ท่านอ่าทานไปเนี่ยก็คือค่าของเสียมันยังไม่ลงครับเดวนี้ก็เลยถามว่าแล้วอาจารย์อ่ะทานอะไรไปบ้างเขาก็บอกว่าเขาแบบเออเห็นมันไม่บวงแม่ไหเขาก็เลยลื่นเริไปกับของที่อ่าโยมมาถวายก็จะมีกินแบบ ปกตินะคะก็คือมันก็เลยของเสียไม่ลงในเดือนแรก uh huh. เราก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่อยากฟอกอาจารย์ต้องคุมอาหารต้องลดโพแทสเซียมฟอสฟอรัสไข่ขาวเนี่ยอาจารย์ก็ต้องแบบเลือกฉันอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแหละอยู่อยู่อเมริกาเนี่ยมันอาจจะแบบเลือกฉันที่จะยากแต่ว่าเราก็คือต้องดูแลตัวเอง uh huh. ถ้าเกิดไม่อยากฟอก แล้วทําก็สั่งไปอีกชุดที่สองก็สั่งไปอีกหกกล่องแต่รอบนี้ก็คือส่งผลมานะคะก็คือลงนิดหน่อยแต่ว่าก็ลงนะคะก็คือจากแปดสิบเนี่ยค่า BUN นะคะลงมาอยู่ที่เจ็ดสิบหกลงนิดหนึ่งลงนิดนึงนะคะที่พี่ละมุนให้คําแนะนําไปว่าใช่ค่ะเราเลือกทานนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็ค่าครีเอตินินเนี่ยลงมาที่สี่เหลือสี่จากสี่จุดสองนะคะเหลือสี่ค่ะแล้วก็อาการที่บวมแล้วก็ อ่าหายใจติดขัานเนี่ยก็ดีขึ้นอ๋อการการหายใจการนอนดีขึ้นแล้วก็หมอก็ชมบอกว่าให้ให้คุมอย่างเนี้ยถ้าเกิดไม่ย่างไม่อยากฟองให้คุมอาหารแบบนี้นะคะแล้วก็อ่าค่า ECFR ของเขาเนี่ยอยู่ขึ้นมาอยู่ที่18ปเปอร์เซ็นต์นิดนึงนะคะ1.6ึุ่กประมาณก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือทุกอย่างมันจะต้องคุมในเรื่องของอาหารด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพาด้วย ก็จะเลือกฉันก็คือค่อนข้างลำบากแต่ว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็เลือกฉันได้ก็คือมุม mm hmm. ในเรื่องของผักโปรตีนนะคะพวกโพเทสเซียมพวกคอรสฟารัสหรือว่าพวกไข่ถั่วนมคือเราก็คือให้กุมม้มว่าในหนึ่งวันเนี่ยคือผ้าจานเนี่ยจะต้องแบบว่าฉันแบบไม่เยอะ แต่ว่าให้ฉันบ่อยๆน้ําก็คือให้จํากัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำต้จำกัดแล้วใช่ใช่แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าเออเขาก็ดีขึ้นมากแล้วก็เพิ่งสส่งไปอีกรอบหลังแล้วก็อีกหกก่องค่ะก็แสดงว่าอูมิกับพาร์ทเนี่ยช่วยผู้ป่วยไตยในระยะที่4ที่จะไป5เนี่ยได้ผลนะคะเพราะว่า คือแม้กระทั่งที่หมอจะนัดฟอกแล้วเนี่ยก็สามารถจุดชะลอการฟอกได้ก็ต้องขอบค,คุณนี้กับพาร้ทมากค่ะ่ขอบคุณพี่ทุกคนด้วยค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video